หากเธอต้องมีโม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสถานประกอบการที่ทำงานอยู่นะคะ ก็คือบริษัท ซี พี Acta จำกัดมหาชนค่ะ หรือว่าชื่อเดิมก็คือบริษัทสยาม Makro นะคะ วันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะ Makro ของเรามุ่งมั่นที่จะเป็นคู่คิดสำหรับผู้ประกอบการ โดยจัดสรรสินค้าที่ครบครัน แล้วก็มีคุณภาพในราคาซื้อไปขายต่อค่ะ แผนกแรกที่จะพาไปดูก็เป็นแผนกอาหารสดนะคะ ไปดูผักผลไม้กันค่ะ มีทั้งผักแล้วก็ผลไม้ให้เลือกมากมายเลยค่ะ แผนกต่อไปที่น่าสนใจมากก็คือเป็นแผนกเนื้อสัตว์นะคะ แผนกต่อไปก็เป็นแผนกอาหารทะเลนะคะ Makro ได้รวบรวมอาหารทะเลสดๆไว้ที่นี่แล้วค่ะ แผนกต่อไปเป็นแผนกเบเกอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังหรือว่าเค้กเราก็รวบรวมไว้ที่นี่แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแผนก frozen นะคะ ก็จะเป็นรวบรวมสินค้าของแช่แข็งค่ะ ค่ะมาต่อกันที่แผนก dry food นะคะ จะเป็นสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคนะคะ มีหลายล็อกให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันเลยค่ะ
หากเธอไม่มั่นใจ
ค่ะไปกันต่อที่แผนก non-food นะคะ ก็จะเป็นสินค้าประเภทเครื่องใช้สำนักงานหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะคะ
ให้เธอทุกอย่างให้เธอเอาใจมาวางที่ฉัน
ค่ะวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ Makro เพียงเท่านี้นะคะ จริงๆก็ยังมีสินค้ามากมายเลยค่ะที่ยังถ่ายไม่ครบ ยังไงก็อย่าลืมมาช็อปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้บอกคันให้เฮาเป็น